คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ lulu Sung ค่ะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อรับชมในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีครับ